เล่นหมาหมุนหมาหมุน เลยเราก็เป็น อะไรพวกกุ้งสด มีไก่ชีส sour cream ผงวิงแซบผงชีสนะคะเกาหลีดั้งเดิมเกาหลีเผ็ดมากที่อยู่จุดนี้นะคะ ซีวงสว่างมีบ้านผีสิงด้วยชิงช้าสวรรค์ไปสักรอบเผื่อเรา
มีปลาโป่งด้วย
มีไปเดินเดิน สวนสนุกบิ๊กซีวงสว่างกัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ตุ๊กก็มาทำสวยค่ะมาทำคิ้วที่แถวแถวบิ๊กซีวงสว่างนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเดินซื้อของที่บิ๊กซีค่ะเรามาเจอเขาจัดงานวันฮาโลวีนค่ะที่บิ๊กซีวงสว่างก็จะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปเที่ยว
ฮาโลวีน 25ถึง 3 พฤศจิกาวันนี้วันสุดท้าย
บริเวณด้านในกันเลยค่ะมาช้อปปิ้งของกินของใช้มากมายเลยค่ะ
เราเดิน ฮาโลวีน
ตุ๊กเดินเข้ามาบริเวณด้านในแล้วนะคะโซนนี้ก็จะมีของขายหลายอย่างเลยค่ะของ
มีขนมลาด้วย อันนี้เป็นอะไร
ถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกอย่าง 20 บาททุกอย่าง 10 บาทนะคะหลายๆอย่างเลยค่ะ
ของขาย
พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนเดินชมไปทุกบูธเลยนะคะแล้วก็
เราเจอลูกชิ้นนี่ไงลูกชิ้นฝั่งนี้ปะ
บูธไหนที่มีของกินอร่อยๆแล้วก็จะแวะ
ไม่เหรอ
ซื้อนะคะกลับบ้านค่ะไปค่ะไปเดินช้อปปิ้งกันค่ะทุกคน
ปลาหมึก 10 บาท10บาท นี่ก็จะเป็นปลาหมึก ย่าง ไก่ทอดข้าวหมกไก่ เป็นรองเท้าอันนี้ของ แคนดี้ลูกอม ทุกอย่าง10 บาทฝั่งนี้สนุกนี่ไง นี่ไงชิงช้า ชิงช้าสวรรค์ โอ้ ลาวาใบเตย เอาเผือกด้วย มะพร้าวมะพร้าวอยู่ตรงไหนเออมะพร้าวด้วย อ่ะ อันนี้4 แถม 1ใช่ไหมคะ4 แถม 1แพตตี้เอาอะไรอ่ะ เมื่อกี้เราเกียร์แล้วน่ะ6แพตตี้4 แถม 1ลองเอามารวมกันให้มันได้4 แถม 1นี่ เล่นหมาหมุนหมาหมุน เอาวิงแซบให้แม่3 อัน10 แถม 1ไก่แซบเกาหลี เราอยู่ร้านไก่แซ่บค่ะ มีไก่ชีส sour cream ผงวิงแซ่บผงชีสนะคะ เกาหลีดั้งเดิม เกาหลีเผ็ดมากค่ะ มีเผ็ดน้อยจี๊ดอันนี้ของเรากินวิงแซ่บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ไปดูฝั่งนี้ อันนี้เราอยู่ร้านส้มตำค่ะ อันนี้ มันก็จะมีตำทะเลตำไหลบัว เหลาตีนไก่ หอยแครงตำ สายบัวหอยแครงมีหลายๆตำเลย เราก็เป็น ไหลบัวกุ้งสด แล้วก็ ตำทะเลเหรอ เอาไหลบัวกุ้งสดกับตำทะเลค่ะ อ๋อนี่ก็มีปูม้าด้วย ไปสแกนซูชิให้แม่10 ชิ้นหน่อย เหรอ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่ผัดหมี่ สรุปเราก็เดินงานฮาโลวีนบิ๊กซีวงสว่าง ตั้งใจจะมาตัดผมไม่ได้ตัด เราก็มาเดินเที่ยวซื้อของกินเข้าบ้าน ญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนดอง ซูชิเนี่ย10 แถม 10 ชิ้น 10 แถม 1เราก็อยู่จุดนี้นะคะ แปตตี้หยิบเอากล่องมาเลยลูก อันนี้ยกให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้ของ นี่เต็มเลย อันนี้ก็เต็มแล้วค่ะ ไม่รู้อะไรบ้างแล้ว ซูชิก็รอก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเอาตำไหลบัวฝั่งโน้น อ๋อได้ สองกล่องใช่ปะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหนขอดูหน่อยค่ะ น่าทานไหมคะ โอ้กี่ไม้กี่มือของคุณแม่ก็เต็มของคุณลูกก็เต็มบ้านตรงนี้ค่ะ ไปเอาส้มตำ ฝั่งนี้ต่อสั่งไว้
ไม่เอาเค็มนะเอาเปรี้ยวหวาน
ของพี่ใส่ถุงนะคะ
ใส่ถุง การใส่ต้น
ดูป้ายน่ากินมากเลย ร้านแซ่บอุบล เราก็เดินออกมาแล้วค่ะ สรุปเราหาร้านตัดผมไม่มีค่ะ พี่ตุ๊กตั้งใจจะมาตัดผม ไม่มีแล้วก็ดูหญ้าหนอน
ย่าหนอน
<laughs> หญ้าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนตัวหนอนอะ บรรยากาศหญ้าหนอนหญ้าขน นี่มาหมุนมาหมุนมาหมุน คือหนึ่งคน นี่ไปแล้ว นี่ เดี๋ยวก็ไปหยุดกลางๆนะ โน่น อยู่ข้างบนแล้วเก่งยัง เราอยากได้ซีนม้าหมุนค่ะ เราก็นั่งดูม้าหมุนรถมาแล้วเหรอคะ รถติดอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่เราก็จะดูม้าหมุน ม้าหมุนค่ะบรรยากาศ นั่ง เราก็จะเดินทาง
รถมาแล้วพี่ตุ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ